Vlad and Niki.
วันนี้คุณแม่จะมาสอนวิธีการเลี้ยงลูกแบบชาญฉลาด
อรุณสวัสดิ์ฮะ ฮะ เฮ้ยอะไรฮะ เฮ้ยอรุณสวัสดิ์ฮะ แปรงฟันเหรอ โอเค เสร็จแล้วฮะ โอเค ต้องไปทางไหนต่อ ไม่รู้ไปทางนั้นละมั้ง โอ้แอปเปิ้ล เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องล้างมือก่อนโอเคโอเคได้ สะอาดแล้ว ใช่อร่อยอร่อยจังเลย ฮะไม่มีรีโมทเหรอ
เดี๋ยว วันนี้ดูทีวีพอแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอาแม่เธอไปนะแม่เธอไปเลย
อ๋อ
ฮะ
แม่บอกว่าห้ามดูทีวียังไงแล้ว
โอเค อุ๊ย เดี๋ยวก็จะสวยเองแหละใช่แล้ว เจ๋งเลยแล้วมามีล่ะไม่รู้ดิอ๋อรู้แล้ว เดี๋ยวก็ออกมาเจ๋งเองนั่นแหละใช่แล้ว เรียบร้อยแล้วล่ะชดา สวยจัง ใช่แล้ว เย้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 
ฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ว่าสไตล์นี้ก็สวยดีนะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
เย้ เย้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 
นี่ทำอะไรรถแม่เนี่ย เฮ้ยจริงๆแล้วมันก็สวยดี
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วแม่ชอบมากเลยเลยจะสวยจัง เฮ้ยแม่รู้แล้วล่ะ ไปเร็วเข้า
โอ้
นี่ไง เย้ สวยจังเลย
เย้ ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าลืมใช้เวลากับครอบครัวด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงแรมไฟซีซั่นครับ รับกุญแจได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
งั้น
Okay.
ลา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 โอ้ โอ้ว้าว ห้องสกปรกหมดแล้ว เดี๋ยวนะคะคุณช่วยทำความสะอาดห้องด้วยค่ะ
โทรมาหาผมหน่อย
ช่วยทำความสะอาดห้องฉันด้วย
ได้ครับ
นี่
โอเคครับ เกิดอะไรขึ้น
ห้องสกปรกหมดแล้ว ฮะ เออชิว
มาทำความสะอาดกันดีกว่า ทำได้แล้ว
แอร์มันใช้ไม่ได้ร้อนเกินไปแล้ว
โอเค ได้ความยินดีครับ
หา
งาน
อ๋อ
Okay.
โอ้มินิบาร์ โอ้
What?
หา ช็อกโกแลตหายไปไหน ขอโทษนะคะคุณฉันหิวแล้ว
โทรมาครับ
โอ้ หิวแล้ว
หิวข้าวเหรอได้ เวลาเราต้องการอาหาร โอ้ฮอทดอกเหรอโอเคไว้เจอกันนะ โอ้
Okay.
เข้ามาเลย
room service มาแล้วครับ
หา แล้วอาหารฉันล่ะ
อุ้ย
หาแค่นี้เหรอ ฮะขอโทษนะคะทีวีก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
โอเคครับ ช่างเพลงมองตาฉันหน่อยบอกสิว่าเธอเห็นอะไรสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบเพลงจบแล้วของเงินหน่อยครับ
ช่วยด้วยไม่มีน้ำ คุณคะไม่เห็นมีน้ำเลย
ครับ วลาดเราต้องการน้ำโอเคทุกอย่างจะพร้อมแล้ว แก้ท่อตันเรียบร้อยแล้ว น้ำไหลแล้ว
ว้า ช่วยด้วย มีแมงมุมในห้อง ว้าย
อ้าว แมงมุมหายไปไหนแล้วล่ะ
อยู่นี่ ช่วยด้วย
เย้ เย้ทำได้แล้ว อุ้ย นี่เงิน ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่